คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของดราม่าของการรับซื้อข้าวจัสมินข้าวฮกนึงข้าวอีกหลายๆสายพันธุ์ที่เป็นข้าวอายุสั้นจริงๆตัวผมเองเนี่ยปล่อยผ่านกับเรื่องพวกนี้มาหลายเวลาพอสมควรนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ผมมานั่งทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยถามว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ไม่มีใครได้และไม่มีใครเสียแล้วจะทำเพื่ออะไรดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่นำเสนอเรื่องลึกๆข้างในของกลไกพวกนี้ออกสู่สายตาของเพื่อนๆออกสู่หูของเพื่อนๆให้ได้รับชมรับฟังกันบางครั้งคนที่นำเสนอข้อมูลก็ไม่เล่าถึงรายละเอียดลึกๆทั้งหมดของปัญหาที่เกิดขึ้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่าเพราะอะไรถ้าจะพูดอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือกระทบกับปากท้องของพ่อแม่พี่น้องชาวนาจริงๆควรจะพูดให้หมดอันนี้ผมไม่ได้เจาะจงหรือว่าไม่ได้ว่าเพื่อนๆท่านใดท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะแต่เราอยากจะให้พึงระลึกไว้เสมอครับว่าถึงแม้ว่าคุณจะนำเสนอเพื่อเรียกเรตติ้งหรืออะไรก็ตามแต่ครับคุณต้องนึกถึงคนที่มันจะกระทบถึงปากถึงท้องของพ่อแม่พี่น้องชาวนาตาดำๆที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่ให้มากเพราะอะไรสื่อมีอิทธิพลสำคัญมากที่สุดสื่อเป็นแรงผลักดันของสิ่งที่ผู้พูดหรือผู้สงสารพยายามจะสื่อพยายามจะนำเสนอจากเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องที่จริงมันก็อาจจะมีแรงผลักดันแรงต้านทางอิทธิพลของผู้ชมผู้ดูส่งผลทำให้เรื่องที่พูดกลับกลายเป็นเรื่องที่จริงเรื่องพวกนี้มันมีความอ่อนไหวมากดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าเพื่อนๆหลายๆคนถามใต้คอมเมนต์มามากเลยเกี่ยวกับว่าจริงไหมที่โรงสีไม่เอาจัสมินทุกเบอร์จริงไหมที่โรงสีไม่ซื้อข้าวอายุสั้นจริงๆดราม่าพวกนี้มันมีมาตั้งนานแล้วเพื่อนๆแต่ถ้าไม่รู้จริงกับสิ่งพวกนี้ผมว่าอย่าพูดดีกว่าและถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนวงในที่สัมผัสหรือคุกคีหรือชำนาญหรือช่ำชองอยู่กับวงในของเรื่องพวกนี้จริงๆอย่าพูดเพราะมันไปกระทบกับขวัญและกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องชาวนาหลายๆคนขอโทษนะที่ฉันต้องพูดความจริงและฉันต้องขอโทษด้วยฉันเองไม่ได้มีเจตนาและไม่ได้มีอคติอะไรกับเพื่อนๆร่วมอาชีพเดียวกันนะเพียงแค่อยากให้มีสตินิดนึงอย่ามองแค่เพียงเรตติ้งเรียกคนดูแล้วทำให้ขวัญและกำลังใจของคนที่ไม่มีอันจะกินอยู่แล้วอะแล้วยังมาได้ยินเรื่องราวพวกนี้อีกกำลังใจมันก็ถดถอยใครไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนที่ทำเกษตรจริงๆถ้าไม่ใช่คนที่ทำนาและคุกคีอยู่กับปัญหาจริงๆก็อย่าพูดอะไรพล่อยๆไปทีนี้เรามาเจาะถึงความเป็นจริงของสิ่งที่ผมพยายามบ่ายเบี่ยงพยายามลบเลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังกันว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรใช่พูดไปแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็มึงไม่รู้จริงไงมึงรู้หรือเปล่าว่าร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันนี้พื้นที่การทำเกษตรโดยเฉพาะโซนภาคกลางตอนล่างและก็ภาคกลางเนี่ยมันไม่ใช่คนทำนาเป็นเจ้าของนาเองมึงต้องรู้ข้อนี้ให้ได้ก่อนเลยแล้วมึงต้องสำนึกสำเนียงข้อนี้ให้ได้ก่อนก่อนที่มึงจะพูดอะไรออกมาภาพความเป็นจริงเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นคนทำนาคือคนที่เช่านาทำสวนใหญ่ที่นาเป็นของนายทุนอ่ะมึงนึกภาพดูนะนึกภาพตามกูเลยนะว่าเนี่ยบริบทมันเป็นแบบเนี้ยไอ้นี่แค่ พื้นที่ทำกินนะต่อมาเรื่องอะไรเมล็ดพันธุ์ร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถทำเมล็ดพันธุ์ได้เป็นของตัวเองที่มีคุณภาพนับได้เลยถูกไหมนับเปอร์เซ็นต์ได้เลยแน่นอนเมล็ดพันธุ์ก็ไม่ใช่เป็นของตัวเองอีกซ้ำร้ายก็ถูกนายทุนผูกขาดอีกแล้วเป็นไงล่ะคุมไม่ได้ไม่ใช่ของตัวเองข้อที่สองละข้อที่สามปัจจัยการผลิตที่อยู่ในกลุ่มเคมีมึงนึกดูดีๆนะเป็นของนายทุนอีกก็จะเป็นนายทุนที่ผูกขาดทรัพยากรเกี่ยวกับสารเคมีเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์สองกลุ่มแล้วนะต่อมาแล้วมึงลองนึกภาพดูสิว่าถ้าสามปัจจัยของปัญหาเนี่ยที่กูพูดมาเมื่อกี้เนี่ยชาวนาไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่มีอิทธิพลและมีบทบาทของการกำหนดว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อคือใครคือตัวกลางเฮ้ยจะพูดเรื่องนี้ใครจะเชื่อบ้างวะมึงรู้ไหมว่าทุกวันนี้ยังมีบริบทแบบนี้อยู่นะคือเวลาเราทำข้าวเนี่ยมันก็จะมีไอ้นายหน้าคนกลางเชื่อไปกว้านนาใครแปลงไหนแปลงไหนบ้างบ้างนะคือเวลาเราจะขายเราจะขายผ่านไอ้ตัวกลางเนี่ยเออแล้วไอ้ตัวกลางก็ประสานงานก็โรงสีคือจะไปรับโควต้าหรือไปรับออเดอร์มาจากโรงสีอีกทีนึงบริบทมันจะเป็นแบบนี้ไม่รู้ในโซนพื้นที่ของใครเป็นแบบนี้บ้างนะแต่ว่าของพื้นที่กงไกรลาศเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือทำใครทำมันขายใครขายมันปัญหาพวกนี้ก็เลยไม่ได้เกิดที่นี่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่กลุ่มนายทุนเนี่ยไปผูกขาดกับคนกลุ่มนี้โดยการร่วมมือกันกับโรงสีในการที่จะกำหนดว่าจะเอาหรือไม่เอาจะซื้อหรือไม่ซื้อเพราะอะไรอาจจะไปได้รับอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของคอมมิชชั่นนู่นนี่นั่นมาหลายอย่างหลายเรื่องมันก็เลยเอาภาระเอา อะไรหลายๆอย่างมายัดใส่มือเกษตรกรโดยที่บางทีเขาก็ไม่อยากจะทำอ่ะบางทีอย่างกขแปดห้ากขเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยกขสี่หนึ่งกขสี่เก้าเงี้ยอายุก็ตั้งเยอะตั้งแยะมันก็ตั้งนานชาวนาก็อยากจะล่นเวลาพอล่นเวลาปุ๊บมันก็ไปกระทบกับยอดขายของปุ๋ยของสารเคมีลงเพราะเวลามันสั้นลงออเดอร์จำนวนการใช้โควต้ามันก็ลดลงมันก็เป็นเรื่องปกติที่กลไกพวกนี้มันจะเกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไอ้ตัวจริงๆแล้วที่มันมีบทบาทสำคัญหลักๆเลยอ่ะไม่ได้เกิดจากโรงสีโดยตรงครับเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะถ้ามันเกิดปัญหานี้จากโรงสีโดยตรงมันจะต้องเกิดผลกระทบทั้งประเทศแต่นี่เราวิเคราะห์ในเชิงสถิติได้ว่าอย่างไงปัญหาเกิดเฉพาะจุดเฉพาะหย่อมลองสังเกตดูไปสืบข้อมูลดูอาจจะเกิดโซนสุพรรณบุรีอาจจะเกิดโซนนครปฐมอาจจะเกิดโซนอยุธยาแต่นครสวรรค์อาจจะไม่เกิดพิจิตรอาจจะไม่เกิดสุโขทัยอาจจะไม่เกิดพิษณุโลกอาจจะไม่เกิดนั่นมันกำลังบอกอะไรรู้ไหมมันกำลังบอกว่ากลไกที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นกลไกทางการตลาดแต่มันคือกลไกตัวที่สามคือกลไกการบิดเบือนตลาดเพราะคนที่บิดเบือนตลาดต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นด้วยยอดที่ต้องขายพันธุ์ข้าวให้ได้เยอะๆเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวใดพันธุ์ข้าวหนึ่งอาจจะเป็นยอดของสารเคมี ปุ๋ยเคมีอะไรก็ว่าไปไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นกลไกที่เชื่อมโยงเกี่ยวพันกันผมก็รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวและเป็นเรื่องที่เปราะบางมากผมจึงพยายามบ่ายเบี่ยงพยายามลบเลี่ยงเพื่อนๆที่จะไม่ตอบแล้วก็ไม่พูดไม่ทำคอนเทนต์พวกนี้แต่จนแล้วจนรอดอ่ะบังเอิญครับเพื่อนๆแชร์ลิงก์ของคอนเทนต์ของเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ออกมามันก็เลยทำให้ผมอ่ะเห็นแล้วว่าเออมันก็มีส่วนจริงแล้วมันก็มีส่วนที่มันไม่จริงมากในการที่คนนำส่งข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยออกมาพูดวันนี้ผมจะพูดในฐานะของผมที่สัมผัสอยู่กับเรื่องพวกนี้มาพอสมควรนะครับเพื่อนๆว่าแท้จริงแล้วเรื่องเบื้องลึกกับมันเป็นอย่างนี้นะอย่างที่ผมอธิบายไปเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นายทุนแค่โรงสีหรือแค่เอเจนซี่หรือว่าไอตัวกลางที่มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างชาวนากับโรงสีนะเพื่อนๆเห็นยังอ่ะมันยังเกี่ยวพันไปจนถึงไอตัวสูงๆไอตัวบนๆด้วยนะก็ผมบอกแล้วไงว่าไอพวกเนี้ยมันทำกันเป็นขบวนการเนี่ยพอพูดไปมันกระทบหมดเลยใช่ไหมนี่แหละมันคือเหตุผลที่ผมไม่พูดที่นี่เรามาพูดกันถึงเหตุของความเป็นจริงกันนิดหนึ่งว่าไอ้ที่มึงอ้างว่าข้าวไม่มีคุณภาพเนี่ยกูถามจริงๆมันไม่มีคุณภาพเพราะเกษตรกรหรือมันไม่มีคุณภาพเพราะโรงสีตามความจริงออกมาทุกวันนี้กูถามหน่อยนะมึงกินข้าวหอมมะลิเกรดพรีเมียมเลยแบรนด์ดังๆเลยกูถามหน่อย มึงคิดว่ามึงกินข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่ามึงตอบได้ไหมตอบไม่ได้เม็ดข้าวก็คือเม็ดข้าวเทคนิคทางการตลาดเขาเอาความน่าจะเป็นของความใกล้เคียงของลักษณะโครงสร้างเชิงกายภาพเอามาคลุกเข้าผสมกันมึงก็มองไม่ออกแล้วอาจจะทำสัดส่วนเฉลี่ยสองต่อสี่ สองต่อสามมึงก็ดูไม่ออกแล้วเพราะฉะนั้นอย่าโลกสวยดังนั้นไอ้คนที่มันทำให้คุณภาพของผลผลิตที่เกษตรกรทำส่งออกไปนั่นน่ะมันไม่ใช่เกษตรกรที่ทำให้มันมีคุณภาพต่ำมึงรู้ไม่จริงมึงอย่าพูดเรื่องพวกนี้ไอ้ผู้ค้าส่งนี่แหละที่มันสร้างปัญหาไอ้คนที่เอาผลิตภัณฑ์ไปแปรรูปนี่แหละที่มันสร้างเรื่องพวกนี้แล้วโยนความผิดกินไม่ได้ขี้ไม่ออกมึงก็โยนความพิษมาให้ไอ้ตาสีตาสาตามาเยเมียนโดยที่ไม่รู้อีโหนอีเหนอะไรเลยชาวนาทำข้าวไม่มีคุณภาพจึงสู้ญี่ปุ่นไม่ได้สู้ไต้หวันไม่ได้สู้เวียดนามไม่ได้สู้ลาวไม่ได้แล้วใครเป็นคนทำชาวนาเหรอถูกไหมอ่ะชาวนาเอาผลผลิตออกจากแปลงชาวนาแปรรูปไหมไม่แปรรูปชาวนาเอาผลผลิตออกจากแปลงผสมคลุกเข้ากันไหมกับข้าวสายพันธุ์อื่นๆกับข้าวบริโภคที่อยู่ในกลุ่มข้าวชั้นดีเกี่ยวยังมะลิยังข้าวอะไรอีกหลายๆตัวถามว่าชาวนาผสมไหมไม่ เซตจากแปลงก็ขึ้นโรงสีเลยอ้าวแล้วใครอ่ะเป็นคนผสมเพื่อนๆคงจะรู้ดีนะในสิ่งพวกนี้เห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าเคิมอย่าอ่อนตามกระแสมีสติตั้งมั่นอยู่บนบรรทัดฐานของตัวเองเรามีของอ่ะมันซื้อทุกเจ้านั่นแหละไอ้โรงสีนี่แม่งมันไม่ซื้อมึงก็ไปขายที่อื่นมันไม่ใช่ปัญหาคนเขาทำธุรกิจอ่ะเขาตั้งโรงสีมาเขาก็ต้องรับซื้อผลผลิตสุดท้าย เจ็ด สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรทำในแบบที่โรงสีไม่ต้องการกูถามเลยโรงสีมันจะซื้ออะไรวะถ้ามันไม่ซื้อข้าวถูกไหมอ่ะแล้วมันก็ใช้ข้ออ้างอะไรข้าวไม่ได้คุณภาพข้าวไม่ได้คุณภาพมันก็มีสวนที่ชาวนาอาจจะขาดความรู้ขาดทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตข้าวแต่ไอการที่จะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพมันอยู่ที่โรงสีถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ใครเป็นคนกำหนดราคาข้าวอ่ะใครเป็นคนกำหนดออเดอร์ที่จะรับที่จะส่งอ่ะชาวนาเหรอก็ไม่ใช่ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น ไอ้พวกที่มีบทบาทและมีอิทธิพลที่สำคัญกับคุณภาพของข้าวก็คือไอ้คนที่ไปตั้งราคารับซื้อไอ้คนที่กำหนดออเดอร์ในการรับซื้อนี่แหละตัวแสบเพราะฉะนั้นสรุปนะครับเพื่อนๆอย่าคอยตามนะให้ทำไปตามปกตินั่นแหละมันก็น่าตลกดีไหมครับเพื่อนๆคือเอาผมยกตัวอย่างอย่างเราทำข้าวของเพื่อนบ้านจริงๆคนที่จะต้องเป็นเดือดเป็นร้อนไอ้คนที่จะต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นเจ้าของสิทธิบัตรถูกไหมอ่ะมันไม่ควรจะเป็นคนไทยอ่ะลองคิดกันยังเหตุยังผลดิแล้วทำไมทุกวันนี้ไอ้คนที่เต้นผางพังผางพังผางเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ไม่ใช่เจ้าของสิทธิบัตรอะตลกไหมล่ะนั่นมันกำลังบอกอะไรมันกำลังบอกว่ามันกำลังเสียหรือมันกำลังได้อะไรไงหวังว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงเข้าใจในเหตุผลที่ผมพูดนะขอโทษด้วยนะที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแบบนี้